เอา หยุดเล่นพี่ถังแล้ว นี่นะคะ พี่ๆขา พี่ถังนะคะ ต้องไปหาคุณหมออีกแล้ว เพราะว่า แตกฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน มันเริ่มซึมซึมออกนะคะ นี่ ฝั่งนี้ที่มันเบียดเบียดนะคะ โอ้โห พี่ถังต้องไปหาคุณหมอด่วนนะคะ พอดีเพิ่งกลับมาจากเอ่อ จากงานนะคะ แต่ไม่บอกหรอกว่าเป็นงานอะไร อุบไปก่อนให้พี่ๆลุ้นๆกันก่อน <laughs> อะไรอ้วนมามามาลงสระเร็วมา วันนี้บรรยากาศเย็นนะคะ ลมเย็นมากเลย อะไรอะไรอู้ยตัวดำเมี่ยมเลยลูกสาวแม่นิก ตัวดำเมี่ยมเมี่ยมเลย อะไรลูกเออ ตัวดำเมี่ยมเลย สวัสดีค่ะ อ่าไปยืนตรงโคนดิน <laughs> อ่ะพี่บัวโดนน้องนะลูก พี่บัวโดนน้องนะครับ ระวังโดนน้องนะ อืม ก็เด็กอ้วนนะคะเพิ่งเสร็จภารกิจนะคะ กลับมาจากงานอะไรไม่บอก รอติดตามชมกันก่อนอู้มายืนสามเหลี่ยมอะไรอู้มายืนพี่บัวโดนน้องนะลูกทำน้องเจ็บนะครับ อย่าทำน้องนะ เออ จับได้แต่อย่าทุบน้องนะ <laughs> เออ มายืนสามเหลี่ยม ยืนสามเหลี่ยมอ้อนใครอ้อนพี่ๆเหรอฮะ พี่บัวยกยกงาขึ้นลูกเดี๋ยวโดนน้องครับ เก่งเก่งลูกอ่ะเก่งมาก เก่งเก่งถูกแล้วถูกแล้วลูก ยกงาขึ้น เดี๋ยวจะโดนน้องนะคะ อ่า เอ้ย อาบน้ำเสร็จก็จะสีผิวประมาณนี้เลยนะคะดำเนียนดำสนิท <laughs> หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าแม่นิกน้องพลอยเนี่ยเขาเออ เป็นอะไรหรือเปล่าเขาผิดปกติไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะดูพี่บัวเขาจับน้องเขาจับขาน้องเขาไว้นะคะ คิดถึงน้อง <laughs> น้องพลอยผิวดำกรรมพันธุ์นะคะ ได้จากคุณพ่อเนาะแต่คุณแม่น้องสีผิวสีผิวแบบพี่บัวนะคะ สีผิวแบบเอาจะออกแดงๆอายกมือขึ้นลูกเออเดี๋ยวโดนน้อง พี่ก็อยากอ้อนน้องนะคะ น้องก็อยากอ้อนพี่ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมกันอยู่ตรงนี้ละค่ะ ยกมาขึ้นลูกเออ โดนน้องนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้พี่ๆน่าจะทำอะไรกันอยู่ <laughs> ปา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 ฉีดน้ำไปอาบน้ำก่อนเร็ว พ่อขัดดากให้หน่อยเมื่อกี้อึอึติดดาก <laughs> อืออติดเต็มดากเลยเมื่อกี้ ไปไปไป อาบน้ำให้อ้วนก่อนจ้า พี่ถังต้องพบหมอนะคะเดี๋ยวรอให้พี่ถังพบหมอเรียบร้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยจะให้อ้วนลงหาพี่ถัง จะลงหาพี่ถังอีกเหรออ่ะลงก็ได้อ่ะลงมาเลยมา จะลงหรือไม่ลง ลงก็ได้มาลงให้พี่ๆดูตอนเช้าหน่อยแป๊บนึงมา ลงไหมหนาวหรือเปล่าถ้าหนาวไม่ต้องลงนะลูก อ่ะแล้วแต่เขานะคะเขาอยากลงก็ให้เขาลงไม่อยากลงก็ไม่ลงนะคะอ่ะไม่ลงโอเค อีนางอาบเสร็จแล้วเหรอลูกโอ้ยอาบเสร็จแล้วไป ดำเนียนดำสนิทเลย สวัสดีจ้า สวัสดียาม กี่โมงอะ เก้าโมงสิบโมงเออ สิบโมงประมาณยี่สิบแล้ว อะได้ ไปดูดนมพี่บัวเขาแล้ว พี่บัวเขาเป็นหนุ่มเขาไม่ให้นางดูดนมเขาแล้ว เออเดี๋ยวนี้หยุดกินนมแล้ว เริ่มโตแล้วไง
เดี๋ยวนี้ ไม่กินนมนี้ไปหาเอวผู้บ่าว
เดี๋ยวนี้ไปแอวผู้บ่าวไม่กินนมแล้ว
ชอบอ้อนผู้บ่าว
หนี ชอบอ้อนผู้บ่าว ไป ไปทำงานกันเดี๋ยวน้องพลอยจะไปแสดงนะคะน้องพลอยเป็นช้างแสดงเด้อ อุ้ยเล่นตะเลิดเมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้างคะ เราก็กำลังจะพาอ้วนไปเอ่อ ไปแสดงนะคะอ้วนเป็นช้างแสดงเนาะข้างหน้าบ้านเราอยู่ตรงนี้ก็คือพี่ลีซอนะจ๊ะพี่ลีซอเป็นช้างตกงานเด้อฝากช่องพี่พลายลีซอด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็กำลังจะ เออจะพาหมูน้อยนะคะไปทำงานก่อน ไปไปโอ้ยดูพุงสิคะ <laughs> รถพังคันหนึ่งโอ้โห เพราะว่าน้องแสนคูณเล่นตะเลิดรถพังคันหนึ่งเลยพี่ เอฟ ซี บอก นะไปกันไปกัน ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่นิกเปิดทุกวันนะคะท่านใดมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาชิมแวะมาทานร้านก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ อ่ะ ไป เดี๋ยวต่อไปจะทิ้งหน้าที่มาให้คุณพ่อแล้วนะคะ <laughs> อ้าวโอ้ยยายสาวไหมพอดีเลย นี่นะคะ เราปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกันเองนะคะเดี๋ยวจะโชว์ผ้าไหมให้พี่ๆดูด้วย นี่นะคะ ทำกันเองเลยทำกันเองเลยนะคะ นี่
ไม่จะละลายไอ้
เอ่อ
นักบ่พลอย
ดอกแด้จะมารอบต่อไปใช่ไหมคะ อืม ทำเองเลยนะคะ พี่ๆขา อุปกรณ์เลี้ยงไหมของคุณยายทวดนะคะ นี่
นะเลือดหาเจ้าฟุต
เลี้ยงตรงนี้เลย เลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ
เออในสมัย
ทำไหมทำไหมนี่แบบนี้นะคะ
จะกินตัวเนี้ยกู
ท่านใดเอ่ออยากดูผ้าไหมสนใจผ้าไหมเดี๋ยวแม่นิกจะลงเป็นคลิปให้ชมเลยนะคะ นี่ เออ นี่ก็บรรยากาศนะคะ อ่ะ ไปพ่อไป ไปเลย อ่ะ เอาเน็ต เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ปิดซะเจ็ดนาทีแล้วเฮ้ย อ้าวเน็ตมาแล้วไป สามสี่ดีจ้า
โอเคครับเดี๋ยวคุณพ่อก็จะขอพาลูกไป คุณพ่อขอพาลูก ไปทำงานก่อนนะครับทำงานสายเลยวันนี้นะครับโอ้ย วันนี้ทำงานกับลูกสาวสายเลยนะครับก็โชว์ได้ฉากหนึ่งแล้วนะครับ ไปอ้วนไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออ นี่นะครับ วันนี้ก็พาอ้วนไปทำงานนะครับ วันนี้ติดธุระเลยพาอ้วนไปทำงานสายอู้ดูหลังไปดูอะไรมาลูกอู้เปื้อนหมดเลย ไอเด็กดื้อ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับ ไปไปไปลูกไปเร็วไป โอเคครับเดี๋ยวคุณพ่อขอพาลูกสาวไป ทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน ไลฟ์สดหน้านะครับสวัสดีครับ